สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับเด้อวันนี้เป็นงานกฐินครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ เป็นงานกฐินนะครับเด้อท่ามกลางสายฝนครับพี่น้อง นี่ครับ คนก็มาหลายครับพี่น้อง นี่ครับเริ่มมาแล้วครับ เป็นงานกฐินจากบ้านหนองเต่าครับ มาทอดอยู่ วัดศรีบุญเรืองนะครับ วัดศรีบุญเรือง
กินน้ำเย็นแล้วขนาดนี้เนาะ
นี่ครับ มีการสังฆทานน้ำพี่น้องครับ มีทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด subscribe ด้วยนะครับ นะครับ นี่แม่ครัวบริการด้วยนะครับ แม่ครัวบริการน้ำด้วยครับเด้อนะครับผม เป็นต้นกฐินด้วยครับ เป็นต้นกฐิน พี่น้องทางหนองเต่าก็มาหลายพี่น้อง ครับผม
โอ้ตายแล้วบัดนั้น บ่ ผมจะไปกินนอก
อ่ากินนอกวัดดอก
ญี่ปุ่นมีบ่เพิ่นว่าเพิ่นว่ามีปนญี่ปุ่น มีอยู่บ่ โอ้ตัวข่อยแล้วข่อยอุตส่าห์ห่างท้องมากินญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยเนี่ย
บ่มีครับบ่มีครับ บ่ได้กินเลยครับบ่ได้กินเลยใจเย็นครับผม นี่ครับ
บ่
วันนี้เป็นงานอะไรครับ วันนี้ วันนี้เป็นงานอะไรครับ บุญกฐินเนาะครับเนาะทั่วโลกนะครับ ทั่วโลก คนดูทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ ครับนี่พี่น้องนะครับเด้อ มาจากไสแน่ๆเนาะนี่เนาะ มาจากบ้านใดแน่ๆเนาะ บ่ได้แห่สำเนาะยายเนาะบ่ม่วนสำเนาะ
ม่วนอยู่
<laughs>
ม่วนนำบุญ
มาจากไสล่ะยาย
มาจากบ้านหนองเต่า
บ้านน้องเต่า น้องเต่า น้องเต่าเขาไปลงคลิปอยู่เมื่อกี้ น้องเต่าไปลงอยู่ เขาดูเขาดูทั่วประเทศแล้ว นี่ครับของมาท่านเลยครับเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจะหน่อยเดี๋ยวผมสิขึ้นไลฟ์เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะไลฟ์ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อเป็นงานกฐินเด้อครับพี่น้อง
พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ
ครับ
ขอกราบเรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเต่านะครับและท่านกำนัน
เอาแล้วฝากกดไลค์กด love กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
ตำบลหนองเต่านะครับ
นะครับ
ขอสวัสดี
วัดศรีบุญเรืองนะครับผม
พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับ ขอโอกาสครูบาอาจารย์นะครับขอโอกาสทีมงานท่านนายกท่านวิยาวัจกรวัด
มาหลายครับ
บ้านของเรานะครับทุกทุกท่านนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เมื่อนี้ผู้ข้าขอทำหน้าที่จับไม้นะครับเริ่มต้นนะครับ
มาหลายครับพี่น้อง คนหลายครับคนหลายครับ
พร้อมแล้วแล้วเดี๋ยวเบิ่งด้านหลัง นั่งกันเด้อยายเด้อยายที่มารุ่นเฒ่าเฒ่ายายกับเล่าเนาะก่อนจะเข้าพิธีทางศาสนานะครับ อีกจักหน่อยนะครับเตรียมความพร้อมนะครับครับ
ครับผมครับผม แขกมันมาเรื่อยๆแล้วครับผม
ขอ ขอเรียนเชิญเจ้าภาพยกต้นเทียนบูชาพระรัตนตรัยคู่พระ
เป็นงานกฐินเด้อพี่น้องงานกฐิน กฐินยิ่งใหญ่นะครับผม
บูชา นะครับ
เขาแล้วฝากกดไลค์กด love ด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม